French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟังพูดอ่านเขียน
On y va!
สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง French Kit สนใจเรียนภาษาฝรั่งเศสช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ French Kit มี page Facebook ด้วยนะคะ ช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามใน Facebook ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ช่อง French Kit มีหนังสือเล่มแรกออกมาแล้วนะคะ เป็นหนังสือที่รวบรวมมาจากคลิปเรียบเรียงนะคะ เรียบเรียงมาจากคลิปส่วนหนึ่งในช่อง French Kit บน YouTube นะคะ ก็คือมีคลิป audio แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีหนังสือเราก็สามารถดูตามไปควบคู่ไปกับคลิป audio ก็จะดีขึ้นจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ จะทำให้เข้าใจมากขึ้น ก็ยังไงช่วยกันสนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นทุนทรัพย์ในการผลิตผลงานต่อไป สนใจสั่งซื้อก็สามารถหาดูได้จากคลิปเปิดตัวหนังสือนะคะ ซึ่งออกไปเมื่อประมาณ สิบ กว่าวันที่แล้วนะคะ ก็ไปดูคลิปในนั้นก็จะมี information แล้วเดี๋ยวยังไงเราใส่ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป complément du nom ส่วนเติมเต็มคำนาม complément ที่เคยเราเคยได้ยินไปแล้วเคยทำคลิปไปแล้วก็คือ complément du verbe ก็คือส่วนเติมเต็มกริยาก็คือกรรมของกริยานั่นเอง คือเอ่อสิ่งที่ถูกกริยากระทำแต่ทีนี้ complément du nom คือเป็น nom ใช่ไหมคะ มันไม่ได้เกิดการกระทำขึ้นมา ดังนั้นมันก็มันมันก็ไม่ได้เป็นกรรมนะคะ แต่ว่าเรียกว่าเป็นส่วนเติมเต็มละกัน เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันว่าส่วนเติมเต็มของคำนามเนี่ยเป็นยังไงนะคะ Le complément du nom ส่วนเติมเต็มของคำนาม Le complément du nom est un groupe nominal qui précise le nom noyau ส่วนเติมเต็มคำนามคือคำนามหรือกลุ่มคำซึ่งบรรยายรายละเอียดของคำนามหลัก ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือกลุ่มคำ กล่าวคือส่วนเติมเต็มคำนามคือกลุ่มคำที่เป็นส่วนหนึ่งของอีกกลุ่มคำหนึ่ง ซึ่งมี nom noyau เป็นคำนามหลักนะคะ ก็มาอธิบายจากบทความที่เขียนอีกทีนึงนะคะ ก่อนอื่นเราต้องนึกภาพก่อนว่า เอ่อ กลุ่มคำเนี่ยคืออะไร กลุ่มคำก็คือ ไม่ใช่ประโยคนะคะ กลุ่มคำจะไม่มีกริยา ดังนั้นไม่เป็นประโยค ก็คือกลุ่มคำก็คือเหมือนกับเราคำต่อๆกัน เอาคำหลายๆคำมาต่อๆกัน แต่ว่าไม่มี action เกิดขึ้น ก็คือดังนั้นการที่เราคำมาต่อๆกันเนี่ย เพื่อจุดประสงค์อะไรก็เพื่อขยายถูกไหม น่าจะเป็นการขยาย ขยายลักษณะเฉพาะลงไปบอกรายละเอียดก็คือเนี่ยค่ะ groupe nominal qui précise le nom noyau nom noyau ก็คือคำนามหลักซึ่งเป็นแก่น แก่นหลัก อย่างสมมุติว่าเราพูดคำว่า เออ มาดู มาดูตัวอย่างเลยแล้วกัน un groupe nominal un bon vin de Bordeaux un bon vin อันนี้ก็กลุ่มคำหนึ่งแล้วนะคะ ถูกไหม คือคำนามหลักก็คือ vin un vin แต่ทีนี้เราขยายเข้าไปอีก précise คือบอกรายละเอียดว่า bon ดีใช่ไหม ก็คือเป็น vin ที่ดี ไวน์ที่ดีเนี่ยนะ เราก็ ก็ un bon vin ก็ ก็ไม่ได้มีกริยา ไม่ได้มี action อะไร ก็คือกลุ่มคำ กลุ่มคำหนึ่งละ ทีนี้ เออ คือ คือถ้าจะบอกว่า un vin เฉยๆอ่ะ ก็บอกได้ใช่ไหม ก็คือเป็นคำนาม แต่ทีนี้พอเรามีคำขยายปุ๊บ ก็เออจะกลายเป็นกลุ่มคำขึ้นมาทันที เพราะว่ามันมีมากกว่าหนึ่งคำ คือมีคำหลายๆคำมาต่อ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 กัน ก็คือกลุ่มคำนั่นเองนะคะ groupe nominal แต่ทีนี้ อืม ใน เอ่อ ถ้าจะกลุ่มคำไหนที่มี เอ่อ le complément du nom เนี่ย อย่างถ้าเกิดเราพูดว่า un bon vin อันเนี้ยไม่มี complément du nom ถูกไหม แต่ทีนี้ถ้าเราจะมาสังเกตว่า complément du nom คือส่วนไหน มันจะมีลักษณะดังนี้นะคะ Il est introduit par une préposition ส่วนเติมเต็มคำนามประกอบขึ้นโดยมีคำบุพบทนะคะ ดังนี้ à dans par pour en vers avec de sans sous ก็คือเห็นคำบุพบทเหล่านี้ เห็น preposition เหล่านี้ ก็คือ เอ่อ กลุ่มคำตรงนี้คือ complément du nom นะคะ ก็ตามตัวอย่าง un bon vin de Bordeaux un bon vin เป็นกลุ่มคำแรกถูกไหม กลุ่มคำของ nom noyau กลุ่มคำของคำนามหลัก ทีนี้พอมี preposition de Bordeaux อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มคำหนึ่งละ มันไม่ใช่คำนามคำเดียว มันไม่ใช่ Bordeaux คำเดียวถูกไหม มันมี de Bordeaux อันนี้เป็นอีกกลุ่มคำหนึ่ง และอีกกลุ่มคำนี้ค่ะ groupe nominal อันเนี้ย เขาเรียกว่า complément du nom ของมันกลายเป็น complément du nom ของ vin un vin ไม่ใช่ vin ธรรมดาด้วย un bon vin คือถ้าเห็นคำบุพบทเหล่านี้นะคะ à dans par pour en vers avec de sans sous คำนามแล้วตะเอ่อตามหลังบุพบทเหล่านี้ก็คือกลุ่มคำหนึ่งกลุ่มคำนี้ก็คือ complément du nom นั่นเองนะคะ มาดูคุณสมบัติของ groupe nominal หรือกลุ่มคำกันนะคะ กลุ่มคำไม่มีกริยา ดังนั้นกลุ่มคำไม่ใช่ประโยค คุณสมบัติที่สอง กลุ่มคำสามารถประกอบไปด้วยคำนาม คำนำหน้านาม คำสรรพนาม คำขยายนาม คำบุพบท แต่ต้องไม่มีกริยานะคะ คุณสมบัติที่สาม groupe nominal สามารถทำหน้าที่ อันนี้เป็นฟังก์ชันและเป็นหน้าที่ สามารถทำหน้าที่เป็นได้ทั้งประธานหรือกรรมในประโยคก็ได้ ต่อไปเรามาดูตัวอย่าง groupe nominal หรือกลุ่มคำที่เป็น complément du nom กันนะคะ มาดูตัวอย่างจากในแบบฝึกหัดเลยละกัน แล้วแบบฝึกหัดนี้เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในเพจ Facebook ก็สามารถไปทำกันได้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเฉลยใน Facebook นะคะ หา nom noyau ของกลุ่มคำเหล่านี้ จากนั้นขีดเส้นใต้ส่วนเติมเต็มคำนาม ก็คือต้องหาให้ได้ก่อนว่าอะไรคือ nom noyau คือคำนามหลัก แล้วก็มีส่วนเติมเต็มไหม ถ้ามีส่วนเติมเต็มก็ขีดเส้นใต้นะคะ ตัวอย่าง Le plus grand jour de ma vie แปลก่อน แปลว่าวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉัน ดังนั้นเราพูดถึงอะไร คำนามหลัก เราพูดถึงวันใช่ไหม แล้วทีนี้วัน อันเนี้ยคือ nom noyau อ่ะ ก็ไฮไลท์ไว้นะคะ เป็นสีเขียวในที่นี้ ทีนี้ เอ่อ ไอ้ส่วนที่เหลือล่ะ ส่วน เอ่อ le plus grand jour le plus grand ก็คือเป็นคำขยายนั่นเอง เป็นคำขยาย nom noyau คำนามหลักของเรา วัน วัน วันอะไร วันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ de ma vie แล้วเห็นไหมคะ มี preposition de ซึ่ง preposition de อยู่ใน list ของ เอ่อ preposition ที่ถ้าเกิดเราเห็น preposition เหล่านี้ก็รู้ได้เลยว่ามีคำนามตามถัดมาหลังจากนี้ก็คือจะเป็น complément du nom de ma vie ดังนั้น de ma vie ก็เป็น complément du nom jour de ma vie นะคะ อ่ะ มาอ่านแล้วก็ดูความหมายกัน แต่ว่าเราไม่เฉลยนะ ข้อหนึ่ง Une poupée sous le lit Alice au pays des merveilles. Un café sans sucre. Une belle journée en été. Un voyage inoubliable avec un inconnu. สุดท้ายนี้เราขอฝากหนังสือเล่มแรกของช่อง French Kit ยี่สิบ ด้วยนะคะ ผู้สนใจสั่งซื้อก็สามารถไปดำเนินการสั่งซื้อตามขั้นตอนในโพสต์ในเพจ Facebook เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็ใครที่ได้รับหนังสือแล้วได้อ่านหนังสือแล้ว แล้วรู้สึกว่าดีช่วยบอกต่อด้วยนะคะ ช่วยเป็นเครื่องกระจายเสียงให้ช่องด้วย เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง แล้วก็เออเป็นทุนทรัพย์ในการผลิตผลงานต่อไปสำหรับเรานะคะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย au revoir.